ก็กราบสวัสดีวันศุกร์ครับพี่ทุกท่านครับกลับมาพบผมเหมือนเดิมครับเติ้ลครับสำหรับช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยตัวเน้นหน้าช่องครับก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับใครกดตามมาเนี่ยค่าข้าววันค่าข้าวเย็นเนี่ยครบจบหมดเลยทุกคนครับก็ยินดีด้วยครับกับพี่ตามตัวหน้าช่องมาครับรวมถึงพี่ๆในครอบครัวด้วยครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านไหนครับที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่ครับอยากได้แนวทางที่เหมือนแบบนี้เนี่ยก่อนใครครับหรือว่าอยากได้แนวทางเพิ่มเติมที่มันมากกว่านี้ก่อนใครครับแค่ลองเปิดใจตามมาทุกคนครับปัดขวาได้รูปโปรไฟล์เนี่ยมันจะมีคำอธิบายครับและใต้คำอธิบายครับมันจะมีช่องทางเข้าอยู่ครับจิ้มตรงทางเข้าครับและเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันครับหวานฉ่ำสดชื่นแน่นอนครับและส่วนตอนนี้เนี่ยรับทรูวอลเล็ตแล้วด้วยครับก็ลองเปิดใจตามมาแล้วกันครับทางเข้าใต้รูปโปรไฟล์ครับและสำหรับวันนี้เนี่ยหนึ่งคู่ที่น่าสนใจครับผมบอกเลยครับโมเมนตัมคล้ายๆอัลฮิลาลเมื่อวาน ราคาเปิดมาแข็งครับ วันนี้เนี่ยหนึ่งคู่ไอร์แลนด์ดิวิชั่น1ครับตอนตี 1:45ครับพี่รู้จักทีมอย่างทิตตี้ยูไนเต็ดไหมครับ วันนี้ไหลต่อหน้าเดียวครับสวยมากๆจริงๆครับถ้าใครไม่รู้จักลองไป search หาดูครับวันนี้เปิดบ้านเจอวินฮาร์ครับสถิติที่พบกันช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ย2ฤดูกาลแล้วครับชนะทั้งไปทั้งกลับ4เกมรวดทุกคนและอย่างผลงานในบ้านของทิตตี้ตอนนี้เนี่ยไร้พ่ายตลอด8เกมหลังสุดที่ลงเล่นผลงานในรวมเยี่ยมมากๆครับวันนี้เหมือนปีประตูแพ้เลยครับส่วนวินฮาร์ฟเนี่ยเกมเยือน5เกมหลังสุดเนี่ยต้องบอกว่ายังชนะใครไม่เป็นครับสุดท้ายเกมนี้เนี่ยเหมือนบอลชนะไปแล้ว1ประตูครับวันนี้ตัวเน้นจัดหนักกดนอนเนี่ยแนะนำครับไว้เลือกเชียร์ไปด้านของทิตตี้ยูไนเต็ดตอนตี 1:45ครับไอร์แลนด์ดิวิชั่น1ได้เลยทุกท่านครับเอาเป็นว่าชอบตามมาเหมือนเดิมครับทุกคนสวัสดีครับ